ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะคุยกันเรื่องพระลักษมีแล้วก็พระภูเทวีนะครับซึ่งเป็นชายาของพระวิษณุนะครับพระภูเทวีก็คือแผ่นดินนะครับส่วนพระลักษมีคือความอุดมสมบูรณ์นะครับแผ่นดินเนี่ยเป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นพระลักษมีกับพระภูเทวีเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นองค์เดียวกันนะครับแต่แยกไปเป็น2 aspect นะครับพระภูเทวีเป็นรูปธรรมพระลักษมีเป็นนามธรรมนะครับนะฮะคราวนี้ทั้งสองเนี่ยจะต้องอยู่คู่พระวิษณุนะครับในการช่วยพระวิษณุ ดูแลโลกเพราะว่าถ้าไม่มี แผ่นดินก็จะไม่มีอาหารไม่มีอาหารก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีความอุดมสมบูรณ์คนก็จะตายนะครับสัตว์ก็จะตายพอตายปุ๊บเนี่ยพระวิษณุก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้รักษาหรือดูแลโลกได้เพราะฉะนั้นพระวิษณุจะต้องมีพระลักษมีและพระภูเทวีคอยช่วยเหลือเสมอนะครับนะ พระลักษมีเนี่ยนะครับแต่งงานกับพระวิษณุตอนโกนเกษียรสมุทรนะครับตอนโกนเกษียรสมุทรตอนโกนเกษียรสมุทรเนี่ยเกิดสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมากมายผุดขึ้นมาจากการโกนเกษียรสมุทรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโกนเกษียรสมุทรแล้วพระลักษมีได้เลือกพระวิษณุเป็นสวามีนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองก็คือพระภูเทวีเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่พระวิษณุอวตารไปเป็นหมูป่านะครับเอมูสะนะครับหรือว่าวราหาวตารเนี่ยแล้วงัดเอาแผ่นดินที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยขึ้นมาวางไว้บนน้ำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพระภูเทวีก็เป็นชายาพระวิษณุอีกองค์หนึ่งนะครับ ลักษณะของพระลักษมีเดี่ยวๆนะครับก็คือเป็นผู้หญิงนะครับที่ถือดอกบัวสองดอกในพระหัตถ์นะครับจำไว้นะครับถ้าผู้หญิงถือดอกบัวสองดอกเป็นพระลักษมีถ้าผู้ชายถือดอกบัวสองดอกเป็นพระสุริยะอันนี้ต้องระวังไว้นะครับวิธีการก็คือให้ดูที่หน้าอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับนะอันนี้คือพระลักษมีนะครับในศิลปะโจละเนี่ยเห็นไหมครับว่าถือดอกบัวสองดอกในพระหัตถ์ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แทนน้ำน้ำแทนความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นสมการง่ายๆที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดว่าในรูปเขียนปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือพระลักษมีใส่สารีสีแดงนะครับต่างจากสรัสวตีสรัสวตีใส่สารีสีขาวแทนความบริสุทธิ์แต่พระลักษมีใส่สารีสีแดงแทนเมื่อพวกทับทิมเพชรพลอยอะไรพวกเนี้ยนะครับความร่ำรวยนะครับถือดอกบัวแต่ดอกบัวนี้ไม่ได้เป็นแปลว่าความบริสุทธิ์นะครับแต่ดอกบัวแปลว่าน้ำนะครับแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับนะบางทีนั่งอยู่บนดอกบัวถือดอกบัวสองในพระหัตถ์ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็อีกสองพระหัตถ์เนี่ยข้างหนึ่งนะครับถือหม้อเงินที่มีเงินไหลออกมาอีกข้างหนึ่งแม้ว่าแสดงปางประทานอภัยอย่างนี้นะครับแต่ก็มีเงินพุ่งออกมาด้วยแสดงประทานความร่ำรวยให้กับประชาชนนะครับให้กับผู้ศรัทธา ครับ ถ้าพระลักษมีนะครับอยู่คู่กับพระวิษณุนะถ้าเทพีทั้งสองนะครับไม่ใช่พระลักษมีอย่างเดียวถ้าทางพระลักษมีและพระภูเทวีอยู่ขนาบข้างพระวิษณุเนี่ยวิธีการดูก็คือว่าถ้าด้านไหนอยู่ทางด้านขวาของพระวิษณุไม่ใช่ขวาของเรานะขวาของพระวิษณุด้านนั้นคือพระลักษมีนะครับถ้าเทวีองค์ไหนอยู่ทางด้านซ้ายของพระวิษณุองค์นั้นคือพระภูเทวีหลักการคือถ้าเกิดว่าพระเป็นเจ้าเพศชายนะครับอยู่ขนาบข้างด้วยพระเป็นเจ้าเพศหญิงทั้งสองพระเทวีเนี่ยทางด้านขวาของพระเป็นเจ้าจะเป็นเมียหลวงทางด้านซ้ายจะเป็นเมียน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีแค่องค์เดียวนะครับเมียหลวงจะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายทันทีเพราะด้านซ้ายเนี่ยถือเป็นด้านที่ ต่ำกว่านะครับอยู่ในฐานะต่ำกว่าสวามีนะครับ โอเคนะนอกจากตะกี้เราได้คุยกันเรื่องพระลักษมีแบบปกติแล้วนะครับพระลักษมียังมีอีกภาคหนึ่งที่สำคัญคือคชลักษมีหรืออภิเษกศรีนะครับนะก็คือพระลักษมีที่ประทับนั่งหรือประทับยืนแล้วมีช้างกำลังนะครับใช้หม้อน้ำรดสงพระลักษมีนะฮะคำว่าอภิเษกแปลว่ารดน้ำนะครับรดน้ำมาจากหัวเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างนะครับนะเพราะช้างสองตัวก็จะถือหม้อน้ำแล้วก็กำลังรดน้ำนะฮะอภิเษกพระศรีนะครับหรือพระลักษมีอยู่นะครับเดี๋ยว พระลักษมีกับพระศรีนี้เป็นชื่อเดียวกันนะครับเป็นหมายถึงพระลักษมีเหมือนกันนะฮะ นะ ภาพอย่างนี้เนี่ยมักจะปรากฏอยู่ด้านหน้าเทวาลัยเพื่ออวยพรผู้ศรัทธานะครับให้ได้รับความอุดมสมบูรณ์ให้ได้รับความร่ำรวยกลับไปนะครับหลังจากที่ไหว้เทพเจ้าแล้วนะ โอเคนะสัญลักษณ์คืออะไรบ้างอันแรกคือผู้หญิงนะครับพระลักษมีจะต้องเป็นผู้หญิงเสมอนะครับเพราะเป็นเพศที่คลอดลูกได้นะครับเรื่องที่สองคือดอกบัวดอกบัวคือดอกไม้น้ำคือความอุดมสมบูรณ์นี้เราได้เล่าและคุยกันไปเยอะแล้วนะครับเรื่องที่สามคือช้างช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่สีเทานะครับเหมือนกับเมฆฝนเพราะฉะนั้นแทนความอุดมสมบูรณ์นะครับสมการคือช้างเท่ากับเมฆฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ปล่อยตกลงมาจากช้างนั่นคือฝน นะฮะน้ำที่ไหลมาจากหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำก็แทนความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเพราะหม้อน้ำเนี่ยเก็บน้ำได้ปลูกพืชได้นะครับเก็บดินได้หม้อน้ำแทนความอุดมสมบูรณ์อีกประการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ปล่อยมาจากช้างอันนั้นคือฝนที่ตกลงมานะครับ แล้วก็ถ้าพระลักษมีในเมื่อพระลักษมีสมการเท่ากับพระภูเทวีพระลักษมีก็แทนแผ่นดินได้น้ำที่ตกลงมายังแผ่นดินแล้วเกิดต้นไม้อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ โอเคพระคชลักษมีเนี่ยที่มักอยู่ที่ประตูเนี่ยที่แล้วเราเจอมาในสถูปนะ สถูปภารหุตและสารจีในสมัยอินเดียโบราณนะครับซึ่งนั่นเป็นสถูปพุทธนะครับคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นพระลักษมีหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นผู้หญิงที่ถือดอกบัวนะครับยืนอยู่บนดอกบัวซึ่งดอกบัวออกมาจากหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นสมการของปูรณคตะนะครับนะปูรณคตะเป็นความอุดมสมบูรณ์อีกประเภทหนึ่งนะครับอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับด้านบนดอกบัวเนี่ยมีช้าง2ตัวที่กำลังรดน้ำให้พระเทวีนะครับอันนี้ ในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งสมมติฐานอีกอย่างหนึ่งว่าอันนี้เป็นภาพของการประสูติของพระพุทธเจ้าได้ไหมเป็นการประสูติแบบที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นรูปมนุษย์นะครับแต่ว่าเป็นรูปของพระนางมหามายาเนี่ยกำลังได้รับการส่งน้ำจากน้ำร้อนน้ำเย็นที่ไหลมาจากสวรรค์ไหลมาจากท้องฟ้านะครับในคัมภีร์ทางพุทธเนี่ยบอกว่าเมื่อประสูติแล้วเกิดน้ำร้อนน้ำเย็นไหลมาจากท้องฟ้านะครับมาส่งพระเทวีอันนี้จะเป็นภาพของการประสูติได้หรือไม่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดทางประติมานวิทยาให้กับคชลักษมีในสมัยที่3สมัยที่4นะครับต่อมาเนี่ยในสมัยคุปตะและหลังคุปตะลงมาเราจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่ถือดอกบัวและมีช้างกำลังรดน้ำอยู่นะครับอันนี้ชัดเจนแล้วครับว่าเป็นพระลักษมีนะครับตอนหลังๆเนี่ยปรากฏทั้งในศาสนาฮินดูศาสนาพุทธและก็ศาสนาเชนนะครับทุกศาสนารับเอารูปของคชลักษมีไปโดยที่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นของศาสนาฮินดูเท่านั้นนะครับแสดงว่าพระลักษมีเนี่ยดั้งเดิมเป็นเทพีที่เป็นเทพีกลางๆนะครับตอนหลังถึงกระจายไปทั่ว ทุกศาสนาที่เกิดขึ้นในอินเดียนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยส่งอิทธิพลให้กับศิลปะเขมรด้วยด้านภาพด้านล่างคือคชลักษมีที่อยู่ที่ปราสาทบรรทายศรีนะครับ โอเคคราวนี้ ในเมื่อพระลักษมีเนี่ยเป็นเทพีแห่งโชคลาภด้วยนะครับถ้าพระลักษมีเข้าข้างใครคนนั้นก็จะได้รับ ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับถึงสูงสุดเนี่ยได้เป็นกษัตริย์เลยนะครับแต่ถ้าพระลักษมีเลิกเข้าข้างใครคนนั้นก็จะตกอับคนนั้นก็จะตกจากความเป็นกษัตริย์ทันทีนะครับนะพระลักษมีที่เข้าข้างผู้ที่จะได้เป็นกษัตริย์จะเรียกว่าราชยลักษมีนะครับต้องอย่าลืมว่าตอนกวนเกษียรสมุทรเนี่ยนอกจากสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์แล้วสัญลักษณ์แห่งยศอำนาจก็เกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทรด้วยไม่ว่าจะเป็นนะครับเครื่องราชูปโภคเช่นบัลลังก์มงกุฎที่วางเท้า ฉัตรจามรฟูกพัดธนูสังอะไรพวกนี้ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากการกวนเกษียรสมุทรทั้งสิ้นนะครับและพระลักษมีก็เกิดขึ้นมาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นพระลักษมีจึงมีสมการเท่ากับความเป็นกษัตริย์นะครับได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณเห็นพระลักษมีที่หน้าตาเป็นคชลักษมีปกตินะครับมีพระลักษมีถือดอกบัวนะครับและมีช้างกำลังรดน้ำแต่ทรงสิงห์อย่าลืมนะครับว่าสิงห์เป็นพาหนะของกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เพราะว่าสิงห์เนี่ย เวลาเปล่งเสียงเนี่ยเปล่งเสียงดังคำรามจนสัตว์ตัวอื่นกลัว นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเปล่งสีหนาทนะครับสังเกตว่าเมื่อกษัตริย์เสด็จออกเนี่ยเสด็จออกหน้าต่างที่เรียกว่าสีหาสนะบัลลังก์นั่งบนบัลลังก์ก็เรียกว่าสีหาสนะ โทษนะครับตะกี้เสด็จออกนะฮะเสด็จออกที่หน้าต่างที่ประหนึ่งราชสีห์เสด็จออกเนี่ยเรียกว่าสีหบัญชรนะครับนั่งบนบัลลังก์ที่ชื่อว่าสีหาสนะบัลลังก์เพราะฉะนั้นสมการง่ายๆคือกษัตริย์เท่ากับสิงห์นะครับและเมื่อ พระลักษมีองค์นั้นต้องเป็นพระลักษมีที่กษัตริย์บูชาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับพลังอำนาจเนี่ยพระลักษมีจะต้องทรงสิงห์ด้วยเหตุนี้ราชยลักษมีจึงทรงสิงห์นะครับนะฮะอีกลักษณะหนึ่งคือถ้าพระลักษมีเนี่ยโดยปกตินั่นแหละแต่ว่าแวดล้อมไปด้วยเครื่องราชูปโภคนะครับอันนี้ก็คือเป็นพระลักษมีที่เป็นราชยลักษมีอีกประเภทหนึ่งอันนี้คือภาพ ดินเผานะครับแผ่นดินเผาที่เจอที่นครปฐมนะครับตรงกลางเนี่ยมีรูที่เอาไว้ใส่เครื่องจุนเจิมนะครับสำหรับให้พราหมณ์เนี่ยไว้เจิม ใครสักคนหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นพระลักษมีที่มีช้างกำลังรดน้ำนะครับแล้วแวดล้อมไปด้วยเครื่องราชูปโภคทำให้นักวิชาการบางท่านสงสัยว่าแผ่นจุนเจิมนี้เป็นแผ่นจุนเจิมของกษัตริย์หรือไม่ถ้าเป็นกษัตริย์จริงก็เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรทวารวดีหรืออย่างไรนะครับอันนี้ก็น่าสงสัยอยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยแผ่นจุนเจิมนี้ต้องเป็นแผ่นจุนเจิมที่มีความเป็นมงคลและความเกี่ยวข้องกับกษัตริย์อย่างแน่นอนนะครับ นะฮะแล้วเทพีที่อยู่ข้างบนเป็นพระลักษมีเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นราชยลักษมีก็ได้นะครับ โอเคนะพระลักษมีเนี่ยยังมีอีกฐานะหนึ่งนะครับก็คือเป็นเทพีแห่งข้าวนะครับพระลักษมีที่เป็นเทพีแห่งข้าวเราเรียกว่าลักษมีอุลูกาอุลูกาแปลว่านกฮูกนะครับนะแต่มีลักษณะคือถือหม้อน้ำนะครับแล้วก็ถือรวงข้าวในพระหัตถ์นะครับนะแล้วเกี่ยวข้องกับดอกบัวนะครับอาจจะนั่งอยู่บนดอกบัวถือดอกบัวนะครับและอยู่กลางทุ่งนานะครับมีนกฮูกเป็นพาหนะนะครับเป็นเทพีที่ได้รับความนิยมมากในเบงกอลนะครับหรืออินเดียตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงอินเดียทั้งประเทศเลยนะครับ นะเลี้ยงอินเดียทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากฝนตกชุกนะครับนะต้นกำเนิดเนี่ย พระลักษมีอุลูกาเนี่ยนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับพระแม่โพสพในวัฒนธรรมไทยก็ได้เพราะพระแม่โพสพก็มีความเป็นผู้หญิงแล้วก็ถือรวงข้าวเหมือนกันนะครับนะ ดอกบัวหม้อน้ำเป็นสัญลักษณ์ของน้ำและความอุดมสมบูรณ์นะครับการถือรวงข้าวกลางทุ่งนาแสดงความเป็นเทพีแห่งข้าวนะครับส่วนนกฮูกเนี่ยนะครับเป็นนกที่กำจัดศัตรูพืชคือกำจัดหนูนะครับเวลาหนูเนี่ยนะวิ่งมาเนี่ยนกฮูกก็จะไปจับหนูมากินเนี่ยก็ทำให้นกฮูกเนี่ยมีความอนุเคราะห์เป็นการช่วยเหลือนะครับเกษตรกรไปในตัวก็เลยกลายเป็นพาหนะของพระลักษมีในภาคนี้นะครับต้องสังเกตว่า นะฮะสัตว์บางตัวเนี่ยจะมี2 aspect ถ้านกฮูกในภาคกลางวันเนี่ยจะเป็นภาคที่มีประโยชน์นะครับช่วยกำจัดศัตรูพืชนะครับเป็นพาหนะของพระลักษมีแต่ถ้าเกิดว่านกฮูกไปอยู่กลางคืนนกฮูกจะมี aspect ของความน่ากลัวความน่าสยดสยองความตายอะไรเงี้ยแล้วนกฮูกก็จะกลายเป็นพาหนะของนางจามุนทานะครับที่เป็นเทพีนะฮะที่ดูน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกับศพนะครับ โอเค พระลักษมียังปรากฏได้อีกแบบหนึ่งนะครับเราเรียกกันว่าศรีวัสสะศรีวัสสะก็คือรูป abstract ของคนหรือทารกนะครับมีหัวมีแขนมีขานี่คือ abstract รูป abstract ของทารกนะครับนะศรีวัสสะเนี่ยแปลได้2อย่างนะวัสสะแปลว่าลูกนะครับถ้าเกิดว่าแปลอย่างนี้ก็แปลว่าลูกของพระศรีลูกของพระลักษมีนะครับหรือบางทีเนี่ยก็จะแปลเป็นบอกว่าวัสสะแปลว่าที่อยู่ก็ได้นะวัสสะวัสสะศรีวัสสะก็แปลว่าที่อยู่พระศรีได้ด้วยเหตุนี้นะครับนะ ศรีวัสสะจึงถูกมองได้2อย่างอย่างแรกก็คือเป็นทารกนะต้องบอกว่าคนอินเดียเนี่ยมองว่าการมีลูกความอุดมสมบูรณ์นะครับการมีลูกเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วช่วยงานมาช่วยอะไรเงี้ยเพราะมีลูกมากก็จะร่ำรวยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการอวยพรให้มีลูกมากๆนะครับเป็นความอุดมสมบูรณ์ในความคิดของคนอินเดียนะฮะนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพระลักษมีก็จะแปลงก็จะแสดงพระองค์อยู่ในฐานะของศรีวัสสะเพื่ออวยพรให้คนที่มาไหว้ศาสนสถานเนี่ยได้รับ พรที่จะมีลูกมากๆนะครับนะฮะ จริงๆแล้วจะมีเทพีองค์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับในแต่ว่านั้นอยู่ในศาสนาพุทธเราเรียกว่านางหาริตีหรือเป็นยักษินีที่ดั้งเดิมกินเด็กแต่ต่อมาเนี่ยเป็นเทพีที่ช่วยรักษาเด็กนะครับนะช่วยดูแลรักษาเด็กก็จะเป็นเทพีที่เต็มไปด้วยลูกเต็มไปหมดเลยเด็กๆไต่ไปเต็มตัวพระนางไปหมดเลยเพราะตอนหลังๆเนี่ยพระลักษมีในฐานะที่เป็นผู้อวยพรให้มีลูกมากกับหาริตีก็จะมีสมการเท่ากันนะครับนะในกรณีนี้นะโอเคคราวนี้ นะอย่างบางทีเนี่ยนะฮะพระลักษมีนะฮะบางทีเนี่ยอย่างที่ว่าไปว่าศรีวัสสะแปลว่าที่อยู่พระศรีได้บางทีโคชลักษโทษบางทีศรีวัสสะเนี่ยก็สามารถมีหัวของพระลักษมีได้นะครับบางทีทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วอยู่บนหน้าอกของพระวิษณุเพราะพระวิษณุเนี่ยนะฮะมีพระศรีอยู่ประจำพระองค์อยู่ที่หน้าอกนะครับนะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยมีการใส่บนเหรียญด้วยเช่นเหรียญในทวารวดีนะครับก็ทำเป็นรูป ศรีวัสสะอยู่บนเหรียญเนี่ยเป็นการอวยพรให้ราชอาณาจักรนะครับได้รับความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์นะครับในขณะเดียวกันเองเป็นการอวยพรให้กับคนที่ครอบครองเหรียญนั้นว่าขอให้ร่ำรวยยิ่งแล้วสมการคือเงินและความร่ำรวยนี่คือเป็นเรื่องปกติแล้วครับแม้แต่ในสมัยปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีการอวยพรเพิ่มว่าโดยการเพิ่มสัญลักษณ์ของพระศรีซึ่งเป็นเทพีแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ลงไปที่เหรียญอันนั้นด้วยนะครับ